สวัสดีค่ะโบไปฟังน้องคนหนึ่งนะคะ พูดถึงประสบการณ์ของตัวเอง แล้วก็เอามาเตือนให้ผู้หญิง ทุกๆคนที่ฟังน้องเขาเนี่ยได้เอาไปคิดนะคะ น้องไม่ได้เป็นสายฝอ หรือสายฝอหรือเปล่าน้องไม่ได้บอกเอาไว้เลยนะคะ เป็นน้องอายุน่าจะวัยรุ่นอยู่แหละโบเดาเอานะ จากหน้าตาอันอ่อนวัยสวยน่ารักนะคะ อายุน้องไม่น่าถึง 30 แต่ถ้าน้องอายุเกิน 30 นี่น้องหน้าเด็กนะคะ <laughs> น้องพูดถึงการสัมผัสจากผู้ชาย การสัมผัสเนี่ยไม่ได้หมายถึงขั้นมีเพศสัมพันธ์กันนะ รวมไปถึงการสัมผัสจับมือ จับไหล่จับผม การหอม การกอด การโอบ ทุกอย่างเลยนะคะ ทุกเลเวลไปเลยนะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบที่ ไม่ใช่สามีภรรยา เป็นแฟนทำความรู้จักกัน ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ผู้หญิงเนี่ยมีความรู้สึกให้ มีความรักให้ แล้วผู้หญิงก็คิดไปด้วยว่า ผู้ชายก็มีความรู้สึกถึงตัวเองเหมือนกับที่ตัวเองรู้สึกถึงผู้ชาย เขาถึงแสดงออกว่า เขารักฉันก็เลยอยากจะใกล้ชิด อยากจะจับ อยากจะสัมผัสต่างๆ เมื่อแยกกันบ้านใครบ้านมัน ทำไมเขาไม่ติดต่อมา ทำไมเขาไม่คิดถึงเรา ทำไมเขาไม่โหยหาถึงเราเลยล่ะ แล้วสิ่งที่เขาแสดงกับเราคืออะไร นี่คือสิ่งที่น้องเขาเล่านะ น้องเคยมีประสบการณ์แบบนี้ แล้วน้องก็คิดได้เองว่าก็ผู้ชายเนี่ยเขาไม่ได้ into you คือเขาไม่ได้รู้สึกเหมือนกับที่เรารู้สึกไง จบเท่านี้ อันนี้คือสิ่งที่น้องบอกว่านึกถึงเราทุกคนเนี่ยที่เป็นสายฝอฝรั่งเนี่ยนะ หรือต่างชาติใดก็ได้ที่ไม่ใช่ผู้ชายไทย หรือแม้กระทั่งผู้ชายไทยก็ได้นะ มาเน้นที่สายฝอฝรั่งที่โบ๊ทมีประสบการณ์ดีกว่าโบ๊ทก็มีสามีเป็นฝรั่งคนหนึ่งโบ๊ทก็เคยเดทกับฝรั่งมาก่อนนะคะ การสัมผัสเนี่ยนะคิดทั่วๆไปผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ปฏิเสธในการใกล้ชิดกับผู้หญิงหรอก ผู้ชายเขามีความต้องการอยู่แล้ว โดยที่เขาไม่ต้องรู้สึกรัก ไม่ต้องรู้สึกชอบ ไม่ต้องรู้สึกผูกพันก็ได้ ถ้าผู้หญิงตกลงอนุญาต โอเค ไม่ปัดป้อง ผู้ชายรับหมดแหละ โดยที่เขาไม่ได้รู้สึก ผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าไม่รู้สึกเราก็ไม่อยากจะให้ผู้ชายมาถูกเนื้อต้องตัวมาจับมือมากอดไหล่มาโอบจับผมหอมหรือใดๆ ผู้หญิงที่คิดไปเองเยอะเลย เขาอะเป็นแฟนฉันไง เขาน่าจะรู้สึกเหมือนฉันแหละ ฉันก็อยากใกล้ชิดเขาไง ฉันก็เลยไม่ปัดป้อง ฉันก็เลยปล่อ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 ยอย่างเงี้ย ก็ปล่อยบางคนก็เลยเถิดไปไกลถึงไหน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  สุดท้ายแล้วคิดไม่เหมือนกันนะคะ คำแนะนำของโบก็คือ หนึ่งคุณอย่าคิดว่า วัฒนธรรมเขาประเทศเขาบ้านเขาการถูกเนื้อต้องตัวกันเป็นเรื่องธรรมชาติปกติ คุณอย่าไปนึกถึงโดยรวมนะคะ 2. ฉันชอบเขาอ่ะเขาก็เป็นแฟนฉันอยู่ไม่ใช่หรอ หรือเขาเป็นคู่เดทฉันไง ก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ ใครๆเขาก็ทำกันก็นั้นก็เป็นส่วนรวมนึกถึงคนอื่นใครๆก็ทำนะคะคำแนะนำของโอ๊ตคือให้นึกถึงส่วนตัวของตัวเอง นึกถึงว่าการกระทำใดๆก็ตามที่เกี่ยวกับการสัมผัสถูกเนื้อต้องตัวเนี่ยนะหรือเลยเถิดไปถึงไหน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 เนี่ย ตัวของเราเองเนี่ยรู้สึกยังไงแค่ไหนโอเคหรือเปล่านะคะให้ตัดความรู้สึกออกไปว่าก็ฉันชอบเขาไงฉันชอบเขาแล้วฉันน่ะมั่นใจไว้ว่าเขาก็ชอบฉันเหมือนที่ฉันชอบเขาอะถ้ามั่นใจตรงเนี้ยห้ามยากก็ฉันมั่นใจไงมั่นใจของคุณนี่คือพูดคุยรู้เรื่องแน่ชัดแน่นอนหรือเปล่า หรือมั่นใจเพราะคิดเอาเองถ้ามั่นใจเพราะคิดเอาเองให้เบรกไว้ก่อนถ้ามั่นใจเพราะก็พูดคุยแล้วแน่ชัดมั่นเหมาะแน่นอนผู้ชายก็ออกปากบอกแน่นอนเมื่อเขาออกปากบอกว่าเขาก็รักเขาก็ชอบแล้วหลังจากนั้นก็มีสิ่งที่ทำให้เราอ่ะรู้สึกว่าเขาไม่เห็นจะชอบหรือรักฉันเหมือนที่ปากเขาพูดเลยอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะกรณีที่เขาไม่พูดแล้วเรานึกของเราเองเนี่ย ในเรื่องของการสัมผัสเนี่ยนะอย่างที่พูดไปแล้วอยู่ที่ตัวเราและความพอใจของเราเป็นหลักให้นึกแบบนี้นะว่าเราอะโอเคไหมได้ไหมแค่ไหนนะคะอย่าคิดว่าเป็นเพราะส่วนรวมเป็นเพราะคนนั้นคนนี้เขาก็ทำกันแบบนี้เป็นเพราะวัฒนธรรมของทางฝ่ายชายเขาทำกันแบบนี้ อย่าไปคิดแบบนั้นนะคะให้คิดถึงตัวเองถ้าเราพอใจยกตัวอย่างเช่นเราก็อยากจะใกล้ชิดเขาเนี่ยเขามาจับเราเขามาหอมเราเขามาโอบเรากอดเราเราชอบเรามีความสุขเมื่อวันหนึ่งเกิดขึ้นอาจจะนะไม่ได้ทุกคนหรอก เมื่อวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้น ผู้ชายแสดงความรักตอนอยู่กับเราเอ๊ะแต่ทำไมเวลาไม่อยู่กับเราไม่เห็นเขาจะโทรมาหาเราไม่เห็นเขาจะนึกถึงเราทำไมเขาหายไปเลยล่ะเราจะรู้สึกเสียใจไหมถ้าเราจะรู้สึกเสียใจเมื่อเขาหายไปเมื่อเขาไม่นึกถึงเราเลยแต่ตอนอยู่ต่อหน้าทำไมเขาแสดงเหมือนรักเราจังเลยอย่าปล่อยใจตัวเองให้คิดว่าเขาสัมผัสเราเพราะเขารักเราเหลือเกินนะคะให้เราอนุญาตเขาเท่าที่เราไม่เจ็บนะคะยกเว้นเราพอใจที่จะอนุญาตให้เขาทำไปถึงไหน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 ก็ได้เมื่อเขาไม่แสดงออกถึงความรักเราเลยเราก็ไม่เสียใจแบบนี้ ก็จัดไปเลยตามชอบนะคะโป๊ตไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่พูดเนี่ย วนไปวนมาวกไปวนมา ใครจะเข้าใจแค่ไหนยังไงแบบไหนโอ๊ตไม่รู้เลยนะอยู่ที่ตัวคุณเลยว่าคุณจะรับข้อมูลนี้แล้ว คิดอะไรได้สรุปง่ายๆก็คือ การที่ผู้ชายสัมผัสเรา สัมผัสถูกเนื้อต้องตัว หรือจะไปถึงเลเวลไหนไม่รู้ ไม่ได้หมายถึงว่าเขารักเราเหมือนที่เรารู้สึกนะ เท่านี้ไม่เข้าใจ หรือเอ๊ะยังไงแน่ ฟังใหม่ฟังวนไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ